สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน เลือกชมและเลือกซื้อสินค้าต่างๆ ในงานแสดงสินค้า และจำหน่ายสินค้าตลาดแจ้งวัฒนธรรม สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องใช้ประจำวัน กิฟต์ช็อป เครื่องดื่ม อาหาร กับข้าวกับปลา เสื้อผ้าอาภรณ์ สินค้าเบ็ดเตล็ด สินค้าพื้นบ้าน รวมทั้งมีการแสดงสินค้าจากนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้าประชาชนทั่วไป นอกจากนั้น ภายในงานเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาพบปะแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมทางด้านการแสดง คีตะ นาฏยะ ศิลปะดนตรี กีฬาบันเทิง อย่าลืม อย่าลืมเด้อ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมเด้อครับผม
บัดนี้ ศรีสง่าปัญญาแจ้ง เป็นนักศึกษาผู้กล้ากลั้น เฮียนหนังสือบ่เคยคร้าน สติตั้งแม่นเที่ยง
สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน เลือกชมและเลือกซื้อสินค้าต่างๆ ในงานแสดงสินค้า และจำหน่ายสินค้าตลาดแจ้งวัฒนธรรม สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องใช้ประจำวัน กิฟต์ช็อป เครื่องดื่ม อาหาร กับข้าวกับปลา เสื้อผ้าอาภรณ์ สินค้าเบ็ดเตล็ด สินค้าพื้นบ้าน รวมทั้งมีการแสดงสินค้าจากนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้าประชาชนทั่วไป นอกจากนั้น ภายในงานเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาพบปะแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมทางด้านการแสดง คีตะ นาฏยะ ศิลปะดนตรี กีฬาบันเทิง อย่าลืม อย่าลืมเด้อ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมเด้อครับผม
บัดนี้ ศรีสง่าปัญญ แจ้ง เป็นนักศึกษาผู้กล้ากลั้น เฮียนหนังสือบ่เคยคร้าน สติตั้งแม่นเที่ยง